รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ห้าG New Life New Change ประสบการณ์ใหม่ในยุคของเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย ที่สามารถเชื่อมโยงกันได้แบบไร้ขีดจำกัด ด้วยเทคโนโลยี ห้าG ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการเดินทางและยานพาหนะ เทคโนโลยีที่จะพลิกโฉมเกษตรกรให้ก้าวเข้าสู่การเป็น Smart Farmer เทคโนโลยีที่จะทำให้การศึกษาเข้าถึงทุกคนทุกพื้นที่ เทคโนโลยีที่จะยกระดับกระบวนการการทำงานในภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจ เทคโนโลยีที่จะช่วยทำให้บ้านของเราเป็นมากกว่าบ้าน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่โลกในจินตนาการอีกต่อไป เรามาออกเดินทางไปท่องโลกเทคโนโลยีในยุค ห้าG นี้พร้อมๆกันครับ
ห้าG New Life New Change โลกแห่งเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายที่สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างไร้ขีดจำกัด วันนี้พบกับเรื่องราวของเทคโนโลยี ห้าG ที่นำมาใช้ร่วมกับ Smart Service ทำให้การส่งอาหารแบบ Delivery อัจฉริยะมากยิ่งขึ้น และการนำเสนองานออนไลน์ในรูปแบบ สาม ดี Hologram เพื่อต่อยอดให้ธุรกิจสามารถดำเนินไปได้ แม้เกิดภาวะวิกฤตโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า สวัสดีครับ มาริกา
สวัสดีค่ะคุณวสินทร์ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ห้า จี Society ดิฉันมาริกา ตัวแทนจากโลกอนาคต วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนร่วมเดินทางและผจญภัยไปกับยุคของเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย ที่สามารถเชื่อมโยงกันได้แบบไร้ขีดจำกัด รับส่งข้อมูลได้มากกว่าเดิม สิบ เท่า เร็ว แรงกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อย เท่า และรองรับอุปกรณ์การใช้งานที่มากกว่า เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ในวันนี้คุณจะได้ออกเดินทางไปพบกับเทคโนโลยี ห้า จี ที่ถูกนำมาใช้ร่วมกับโดรนขนส่งพาณิชย์ในการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งสินค้า อาหาร และยารักษาโรคที่ประเทศออสเตรเลีย สร้างระบบจัดส่งโดรนและแพลตฟอร์มการจัดการเพื่อปรับปรุงการขนส่งสินค้า และการใช้หุ่นยนต์ส่งอาหารภายในอาคารสำนักงานต่างๆในประเทศจีน การใช้ Super วี อาร์ เทคโนโลยีโฮโลแกรม สามมิติ และซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันการประชุมทางวิดีโอด้วยเทคโนโลยี ห้า จี คุณพร้อมที่จะออกเดินทางผจญภัยไปกับมาริกาแล้วหรือยังคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วก็มาร่วมเดินทางไปท่องโลก ห้า จี Society พร้อมๆกันกับมาริกาได้เลยค่ะ
สถานการณ์วิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้คนมากมายต้องกักตัวอยู่ภายในบ้าน หรือบางพื้นที่ต้องมีการล็อกดาวน์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในวงกว้าง ในขณะที่ผู้คนยังต้องมีการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้หรือของอุปโภคบริโภค เทคโนโลยี ห้า จี จึงมีส่วนช่วยหนุนเสริมในกระบวนการดังกล่าว ทำงานได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้เป็นเพราะเทคโนโลยี ห้า จี มีความเร็วที่มากกว่า มีความหน่วงต่ำ และสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์จำนวนมาก ทำให้รูปแบบการส่งของได้พัฒนาก้าวไกลไปอีกขั้น ผู้ประกอบการหลาย ๆ ที่สามารถใช้โดรนในการส่งสินค้า หรืออำนวยความสะดวกในพื้นที่ที่จำกัดการเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ในขณะที่การนำเสนองานผ่านระบบออนไลน์ ที่นำเทคโนโลยี ห้า จี เข้ามาใช้ร่วมกันกับการติดต่อสื่อสารทางไกล ก็สามารถทำให้ภาพรวมของงานดังกล่าวที่ได้นำเสนอนั้นมีประสิทธิภาพและได้อรรถรส ช่วยต่อยอดให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัด รวมถึงลดข้อจำกัดในการใช้พื้นที่ และลดระยะเวลาในการเดินทางเพื่อเข้าประชุมงานร่วมกันอีกด้วยครับ ส่วนเทคโนโลยีนี้จะมีรายละเอียดอย่างไร และเทคโนโลยี ห้า จี เข้ามาหนุนเสริมให้ระบบดังกล่าวสมบูรณ์มากแค่ไหนนั้น ช่วงหน้ามาริกาจะมาทำหน้าที่พาพวกเราไปหาคำตอบนี้พร้อมๆกันครับ
บุ้งบุ้ง
ครับพี่
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ไอ้โดรนนั่นมาส่งของให้บุ้งเหรอ
ใช่พี่
เอาจริงดิ
นี่มันยุค ห้าจี แล้วพี่มันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละไปแหละ
อ้าว ในปัจจุบันเทคโนโลยี ห้า จี เข้ามามีบทบาทกับหลายภาคธุรกิจ โดยเฉพาะเรื่องของบริการขนส่งสินค้า รวมถึงการนำเสนองานผ่านภาพสามมิติฮอโลแกรม เทคโนโลยีทั้งหมดนี้มีประโยชน์กับเราอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันครับ
มาริกาครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากให้มาริกาช่วยอธิบายความหมายของ Smart Service ให้คุณผู้ชมเข้าใจครับ ว่าระบบนี้มีการทำงานอย่างไร
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ Smart Service เป็นการพัฒนาการให้บริการ โดยเริ่มจากการพัฒนาคน พัฒนางาน และพัฒนาระบบบริการที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ ผ่านการจัดการความรู้ภายในองค์กร ด้วยการนำเทคโนโลยีของการสื่อสาร และเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ ทั้งแพลตฟอร์ม แอปพลิเคชัน และระบบออนไลน์ ทั้งนี้ Smart Service ยังถูกนำมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาธุรกิจด้านบริการ ยกตัวอย่างเช่น การขนส่งสินค้า อาหาร และสิ่งของเครื่องใช้เพื่อสุขภาพในพื้นที่เสี่ยงภัย และถูกนำมาใช้ในภาวะวิกฤตที่หลายพื้นที่ต้องเผชิญหน้ากับโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยเองก็ได้ริเริ่มกระบวนการในการให้บริการขนส่งด้วยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ Riders หรือคนที่เข้ามาขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อส่งอาหาร จนทำให้ธุรกิจ Food Delivery เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีการให้บริการในรูปแบบของยานพาหนะไร้คนขับมาให้บริการขนส่งอาหาร เพื่อลดอัตราเสี่ยงที่จะติดโควิด ที่ลูกค้าสามารถสั่งอาหารเองได้ผ่านตู้อัตโนมัติ กดสั่งอาหารผ่านจอทัชสกรีน และสามารถจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code ได้ หลังจากทำการสั่งซื้อเสร็จ อาหารก็จะมาส่งที่จุดนัดพบ รวมถึงการใช้หุ่นยนต์ส่งอาหาร หรือ Delivery Robot ภายในอาคารสำนักงาน เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับธุรกิจร้านอาหาร เนื่องจากผลกระทบหลาย ๆ ปัจจัยในปัจจุบัน ในยุคชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal รวมถึงการแข่งขันในเรื่องของการบริการ ยกตัวอย่างเช่น ในโรงพยาบาลที่ต้องเว้นระยะห่าง หุ่นยนต์ส่งอาหาร หรือ Delivery Robot ก็สามารถส่งอาหารให้ผู้ป่วย หรือช่วยงานคุณหมอ พยาบาล เจ้าหน้าที่ และบุคลากรทางการแพทย์ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงการนำโดรนมาใช้เพื่อให้บริการกับผู้บริโภค ร่วมกับเครือข่ายไร้สายและแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้งนี้การใช้โดรนส่งอาหารจะช่วยให้เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการที่ทำการจัดส่งอาหารหรือสินค้า สามารถเก็บข้อมูลของลูกค้าได้เพิ่มขึ้น รวมไปถึงพฤติกรรมการบริโภคของลูกค้าได้ด้วยนะคะ
นอกจากการส่งอาหารแล้ว ในปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในการให้บริการเรื่องใดได้อีกบ้างครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ ที่ประเทศไทยของเรามีการนำยานพาหนะไร้คนขับมาให้บริการในทางการแพทย์ค่ะ ซึ่งทางผู้นำเทคโนโลยีด้านการสื่อสารรายใหญ่ของประเทศจีน ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทชทำโครงการรถขนส่งไร้คนขับร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชในการขนส่งยา และวัสดุทางการแพทย์ที่จำเป็นต่างๆ ภายในพื้นที่โรงพยาบาลเพื่อช่วยสนับสนุนกิจกรรมทางการแพทย์ รวมไปถึงการใช้หุ่นยนต์ส่งของ โดยในปัจจุบันหลายโรงงานในประเทศไทย เริ่มมีการนำหุ่นยนต์ส่งของ หรือ Delivery Robot เข้ามาใช้ในการลดภาระงานบางอย่างให้กับพนักงาน ซึ่งการทำงานในรูปแบบของ Delivery Robot ก็ช่วยหนุนเสริมกระบวนการทำงานของพนักงานให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะคะ ที่ประเทศออสเตรเลีย มีบริษัทเอกชนได้นำเทคโนโลยีดังกล่าวไปใช้ในการส่งมอบพัสดุในเมืองแบล็กสเบิร์ก รัฐเวอร์จิเนีย ให้กับนักเรียนที่เวอร์จิเนียเทคในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่สหรัฐอเมริกา ผู้ให้บริการด้านขนส่งโลจิสติกส์และร้านขายยาชื่อดัง ใช้โดรนจัดส่งเวชภัณฑ์และผลเลือดไปยังโรงพยาบาลในเมืองราลี เมืองหลวงของรัฐนอร์ทแคโรไลนา และบริษัทเอกชนในประเทศรวันดา และประเทศกานา ได้มีการใช้โดรนจัดส่งเวชภัณฑ์แล้วเช่นกันค่ะ เทคโนโลยี ห้าจี มีความหน่วงต่ำ เมื่อนำมาใช้กับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างโดรนเพื่อส่งของนั้น ทำให้ตอบสนองไวขึ้น สามารถสั่งงานและควบคุมสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างโดรนเพื่อส่งของนั้น เป็นการเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่หลากหลายในเวลาไม่นาน สร้างบริการที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มลูกค้า เกิดแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงแบรนด์และผู้ค้าปลีกด้วยเทคโนโลยีใหม่ และสามารถลดต้นทุนการจัดส่งได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับแรงงานมนุษย์เลยล่ะค่ะ
แล้วการนำเสนองานผ่าน สาม ดี โฮโลแกรมนะครับมาริกา มีกระบวนการทำงานอย่างไรครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ โฮโลแกรม เป็นบริการด้านการสื่อสารระยะไกล ที่สามารถถ่ายทอดภาพวิดีโอ สาม มิติ ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีความเสมือนจริงและเรียลไทม์ ภายใต้เทคโนโลยี ห้า จี การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีโฮโลแกรม สาม มิตินั้น ถูกนำมาช่วยในการสื่อสารทางไกล เพื่อลดข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่และการเดินทาง โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้การดำเนินธุรกิจ หรือการประชุมเพื่อนำเสนอผลงานทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โดยที่ผู้คนไม่ต้องออกมาพบปะกัน ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หากมีการพบกันในระยะใกล้ชิด หรือเข้ามาอยู่ร่วมกันในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งกระบวนการทำงานมีดังนี้ค่ะ ฝ่ายต้นทางหรือผู้ที่ต้องการจะส่งสาร จะเป็นผู้สร้างภาพโฮโลแกรมสามมิติของตัวเองผ่านหน้ากล้อง เพื่อให้ระบบประมวลผลเปลี่ยนภาพสองมิติไปเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบสามมิติ และส่งเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบสามมิติออกมา โดยวิดีโอแบบสามมิติ จากนั้นวิดีโอดังกล่าวจะถูกส่งออกไปแบบสตรีมมิ่งเพื่อให้ถึงผู้รับผ่านการเชื่อมต่อด้วยเครือข่ายไร้สายของเทคโนโลยี ห้า จี ซึ่งปลายทางหรือผู้รับอาจจะต้องมีอุปกรณ์เสริม เพื่อทำให้การรับสัญญาณภาพและเสียงดังกล่าวให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เช่น สวมแว่นตา HoloLens เพื่อให้วัตถุในคอมพิวเตอร์แสดงผลเป็นภาพโฮโลแกรมสามมิติ หรือเป็นภาพเสมือนจริงขึ้นมา ทำให้รู้สึกว่าคู่สนทนานั้นได้ปรากฏตัวตรงหน้าในสถานที่เดียวกัน ที่ประเทศเกาหลีใต้ ได้มีการนำเทคโนโลยี ทรี ดี โฮโลแกรมมาใช้ในการนำเสนองาน ประกอบการประชุมทางธุรกิจแบบเรียลไทม์ เป็นการประชุมเพื่อลงนามข้อตกลงทางธุรกิจอย่างเป็นทางการ ที่ห้องประชุมเสมือนจริงของเจ้าหน้าที่ระดับสูง ของบริษัทเอกชนชั้นนำในเกาหลีใต้ และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทเอกชนชั้นนำในประเทศไต้หวัน โดยไม่ต้องมีการติดต่อกันโดยตรง เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ความร่วมมือดังกล่าวเกิดขึ้นได้เพราะมีการเชื่อมต่อโครงข่ายสัญญาณไร้สายผ่านเทคโนโลยี ห้า จี และแพลตฟอร์มการประชุมเสมือนจริง มีการนำเทคโนโลยี Super วี อาร์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสมือนจริง มาใช้ประกอบการประชุมทางไกลดังกล่าวร่วมกัน ทั้งนี้ยังได้นำซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันการประชุมทางวิดีโอผ่านเทคโนโลยี ห้า จี ร่วมกับเทคโนโลยี ทรี ดี Hologram มาใช้ในการประชุม การส่งข้อมูลระหว่างการประชุม หรือการแชร์สไลด์ในการประชุมออนไลน์ทำได้อย่างรวดเร็ว เพราะเทคโนโลยี ห้าจี มีความเร็วและแรงกว่าเดิมถึง ยี่สิบ เท่า การประชุมดังกล่าวจึงสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ซึ่งการประชุมในรูปแบบนี้สามารถมีผู้เข้าร่วมประชุมได้ถึง แปด คน เป็นการประชุมในรูปแบบการสื่อสารด้วยภาพวิดีโอที่มีความละเอียดสูง ผู้ใช้สามารถสนทนาด้วยเสียงได้แบบเรียลไทม์ โดยที่ระบบการส่งสัญญาณไม่สะดุดและดีเลย์ ทั้งนี้ในที่ประชุมดังกล่าว ยังมีการนำเสนอแอปพลิเคชันที่สามารถนำมาใช้งานได้มากกว่าการประชุมทางวิดีโอ นั่นก็คือการสตรีมสื่อแบบ Over the Top ที่มีความละเอียดสูงพิเศษบนเว็บไซต์ และการโรมมิ่ง ห้าจี ในเชิงพาณิชย์ ด้วยเทคโนโลยีดังกล่าวนั้น สามารถนำเสนอละครผ่านเว็บไซต์ ที่มีการถ่ายทอดภาพได้อย่างมีคุณภาพสูง และรายการบันเทิงในรูปแบบเรียลิตี้ได้อีกด้วยนะคะ
แล้วเทคโนโลยี ห้าจี มีการทำงานหนุนเสริมกระบวนการดังกล่าวอย่างไรบ้างครับ
เทคโนโลยี ห้าจี ถือเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างประโยชน์อย่างมากต่อเศรษฐกิจ รวมถึงคุณภาพชีวิตของประชาชน เพราะเทคโนโลยี ห้าจี นั้นสามารถตอบสนองความต้องการของการสื่อสารในโลกอนาคต ที่เน้นการรับส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยความเร็วสูง อุปกรณ์ต่างๆ สามารถเชื่อมต่อกันได้ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ประมวลผลแบบอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องใช้คนควบคุม ทำให้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ทำงานผ่านเครือข่ายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้สามารถทำงานแทนแรงงานมนุษย์ได้เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ห้าจี ประกอบกับอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง หรือ ไอ โอ ที ในรูปแบบของสัญญาณอัจฉริยะ หรือ Smart Contract ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการสื่อสาร และส่งสัญญาณได้มากกว่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีไร้สายในแบบเดิมๆ เพราะมีการประมวลผลโดยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ อีกทั้งยังสามารถเก็บข้อมูลที่มีปริมาณมากไว้ในระบบ Cloud Computing และนำไปประมวลผ่านเทคโนโลยี Big Data ซึ่งกระบวนการดังกล่าวจะช่วยลดปัญหาเรื่องของการจัดการข้อมูล และความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการทำงานของมนุษย์ ทำให้เกิดการพัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่หลากหลายได้อย่างรวดเร็ว รวมไปถึงยังสามารถทำให้การทำธุรกรรมทางธุรกิจดำเนินขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า จากข้อมูลงานวิจัยของ ไอ เอช เอส Markit และมหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐอเมริกา ต่างประเมินว่า เทคโนโลยี ห้า จี จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในอนาคต และเป็นเทคโนโลยีสำหรับบริการเกือบทุกประเภท กลายเป็น General Purpose Technologies หรือ จี พี ที โดย ไอ เอช เอส ประเมินว่าเทคโนโลยี ห้า จี จะทำให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจและธุรกิจถึง สิบสองจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างตำแหน่งงานและอาชีพใหม่ๆ เพิ่มกว่า ยี่สิบสอง ล้านตำแหน่งทั่วโลกได้ ภายในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เลยล่ะค่ะ Smart Service คืองานบริการที่กำลังเป็นที่นิยม และมีธุรกิจหลายประเภทที่หันมาใช้รูปแบบการให้บริการในลักษณะนี้มากมายทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยของเราด้วยนะคะ เพราะการนำเทคโนโลยี ห้า จี มาใช้ในการพัฒนาระบบการให้บริการนี้ จะช่วยให้ทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคได้รับความรวดเร็วและสะดวกสบายของการบริการนั้นๆได้ดียิ่งขึ้น ทั้งยังช่วยลดการแพร่กระจายของโรคระบาดได้อีกด้วย ซึ่งหากผู้ประกอบการหันมาใช้เทคโนโลยี ห้า จี เข้าไปผสมผสานในเรื่องของการให้บริการกับธุรกิจของตัวเอง ก็จะทำให้ธุรกิจเติบโตและได้รับความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คุณวศินทร์ต้องการให้มาริกาช่วยเหลือเรื่องใดเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
คุณวศินทร์และคุณผู้ชมที่ชมอยู่ ก็สามารถนำเทคโนโลยี ห้า จี นี้ไปปรับใช้เพื่อพัฒนาธุรกิจของตัวเอง หรือลองใช้บริการที่มีการนำเทคโนโลยี ห้า จี นี้มาปรับใช้ได้เช่นกันนะคะ
ขอบคุณมากครับมาริกา
ด้วยความยินดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับโลก ห้า จี Society สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือการผจญภัยในโลก ห้า จี ร่วมกับผมและมาริกา Smart Service การเข้าถึงการให้บริการในรูปแบบอัจฉริยะ และการนำเสนองานในรูปแบบอัจฉริยะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ตอนนี้ทุกประเทศต่างกำลังมุ่งพัฒนาการใช้เทคโนโลยี ห้า จี และ ไอ โอ ที ในธุรกิจบริการรูปแบบต่างๆ แบบเต็มกำลัง Smart Service เป็นการนำเทคโนโลยีของการสื่อสารมาประยุกต์ใช้ร่วมกันกับเทคโนโลยี ห้า จี และ ไอ โอ ที เพื่อแก้ไขปัญหาภาคธุรกิจ ในช่วงที่เรายังต้องเผชิญหน้ากับโควิด สิบเก้า และนี่คือเทคโนโลยีที่จะทำให้ชีวิตของเราในวันนี้ เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ห้า G New Life New Change พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ พบกับ Smart Oil and Petrochemical เทคโนโลยี ห้า จี ที่จะเข้ามาพัฒนานวัตกรรมด้านน้ำมันปิโตรเลียม และเทคโนโลยีชีวภาพ จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามครับ